บ่ไกล บ่ไกล แต่เหมือนหายไปจากชีวิต สักนิดสักนิด บ่คิดถึงกันบ้างหรือ เราอยู่ด้วยกัน แต่คุยกันผ่านตัวหนังสือ บอกรักบอกแค่คือ แต่เหมือนหันเบิ่งใจ กัน ยุ่งงานยุ่งงานก็บอกทุกวันด้วยคำคำนี้ เวลาบ่มีเหตุผลนี้อ้างมาเนิ่นนาน ก้มเบิ่งหน้าจอ จนลืมหันมองหน้ากัน สติกเกอร์ไลน์มาทุกวัน เป็นรูปการ์ตูนรัก จัง บอกว่ารัก แต่บ่รู้สึกว่ารัก บอกว่าคิดถึงมาก แต่ได้ยินเสียงความเหินห่าง เรารักกันจนชิน หรือใจโบยบินเปลี่ยนทาง หันหน้ามาคุยกันบ้าง เพื่อได้ยินเสียงใจ บ่มีผู้ใดบ่อยากได้ใจของคน ที่ฮัก ความเหงามันทัก บ่อยนักก็เริ่มหวั่นไหว เราอยู่ข้างกัน ตามหน้าที่หรือยังมีใจ ทบทวนกันหน่อยเป็นไร ปีใหม่แล้วเด้อคน ดี